ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในหัวข้อชุดฝึกทักษะเพื่อส่งเสริมการพัฒนาการสำหรับเด็กอายุ2ปีครับ ที่มาและความสำคัญนะครับเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทต่อการดำรงชีวิตครับผมบางครอบครัวครับผมก็นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเลี้ยงดูครับเช่นการเล่นโทรศัพท์ครับผมจนละเลยการเลี้ยงดูทำให้ส่งผลต่อเด็กครับผมในด้านของกายภาพแล้วก็ระบบประสาทครับผมทำให้พัฒนาการของเด็กเปลี่ยนไปครับ จากสถิติของกรมอนามัยครับผมที่เกี่ยวถึงเปอร์เซ็นต์ของการเจริญเติบโตครับเพราะว่ามีพัฒนาการสมวัยอยู่ที่ 78.6% แล้วก็พัฒนาการไม่สมวัยอยู่ที่ 21.4% ครับ พัฒนาการครับผมมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตทั้งในด้านของกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เป็นรากฐานในการเจริญเติบโตซึ่งเด็กปกติครับผมจะมีการพัฒนาการอยู่ที่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง5ปีครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เด็กสามารถเจริญเติบโตได้ดีที่สุดแล้วแต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีครับผมจะทำให้เด็กครับผมเกิดความผิดปกติทางร่างกายครับเช่นใบหูรูปผิดปกติครับหรือว่ามีปัญหาทางด้านของการได้ยินตาประสาทสัมผัสครับ ซึ่งการพัฒนาของเด็กครับผมทำได้หลายวิธีทั้งในด้านของการฟังการอ่านการสังเกตหรือว่าการใช้อุปกรณ์ฝึกทักษะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ฝึกทักษะเนี่ยสามารถพัฒนาได้ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาที่ชุดฝึกทักษะที่ผลิตมาในตอนนี้นะครับไม่มีความหลากหลายรวมทั้งมีราคาสูงครับผมแล้วก็อาจจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งเสียเวลาเกินความจำเป็นครับ ทำให้พวกผมนะครับผม มีความคิดที่จะสร้างชุดฝึกทักษะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กอายุ2ปีครับในรูปแบบของกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีทั้งหมด5ด้านครับผมเพื่อพัฒนาการในด้านของกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับผมก็คือ1นะครับเพื่อพัฒนาชุดฝึกทักษะสำหรับส่งเสริมการพัฒนาการของเด็กอายุ2ปีครับ2นะครับเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของชุดฝึกทักษะในการนำไปใช้ในชีวิตจริงครับ ครับสำหรับสมมติฐานนะครับผม
คือชุดฝึกทักษะครับผมสามารถพัฒนาการเด็กอายุ2ปีได้ครับผมแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าชุดฝึกทักษะในปัจจุบันครับ
ครับต่อไปนะครับคือขอบเขตด้านตัวแปรนะครับขอบเขตด้านตัวแปรอันแรกนะครับก็คือการศึกษาชุดฝึกทักษะในด้านของกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับตัวแปรอิสระนะครับก็คือชุดฝึกทักษะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กอายุ2ปีครับ ตัวแปรตามนะครับผมก็คือผลลัพธ์ของการใช้งานประสิทธิภาพในการทำงานของกล้ามเนื้อครับ ตัวแปรควบคุมก็คือเด็กที่มีอายุช่วง2ปีครับผมและระยะเวลาที่ใช้ในการใช้งานชุดฝึกทักษะครับ ครับ ขอบเขตด้านตัวแปรต่อไปนะครับก็คือการจัดทำแบบประเมินสำหรับหลังการใช้งานชุดฝึกทักษะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กช่วงอายุ2ปีครับผมตัวแปรอิสระนะครับผมก็คือชุดฝึกทักษะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กอายุ2ปีเหมือนเดิมครับส่วนตัวแปรตามนะครับผมก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้แบบประเมินครับโดยอ้างอิงจากมาตรฐานของแบบประเมิน พัฒนาการของเด็กครับและตัวแปรควบคุมนะครับผมก็คือระยะเวลาในการประเมินผลการทดลอง
ไปต่อเลย
พัฒนาหนึ่งพัฒนาการนะครับผมก็คือการเปลี่ยนแปลงในด้านโครงสร้างและแบบแผนของอินทรีย์ทุกส่วนทางด้านกายภาพและสติปัญญาโดยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นขั้นเรื่อยๆจากระยะหนึ่งไปสู่อีกระยะหนึ่งครับ สองนะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับคือกล้ามเนื้อตั้งแต่บริเวณข้อมือนะครับฝ่ามือตลอดจนถึงนิ้วแต่ละนิ้วครับผมกล้ามเนื้อส่วนนี้นะครับใช้ในการออกแรงขณะนวดหรือปั้นครับ สามนะครับกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวแขนขารวมไปถึงความสัมพันธ์กันของอวัยวะต่างๆครับทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่จะช่วยให้รู้จักการทรงตัวครับสร้างสมดุลให้กับร่างกายได้ครับผม และสี่นะครับชุดฝึกทักษะครับก็คือชุดที่ส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กเราจะทำเป็นรูปแบบกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งทำจากไม้นะครับผมมีด้านสำหรับการพัฒนาการที่เราได้วางไว้มีทั้งหมด5ด้านครับ5นะครับแบบประเมินนะครับผมก็คือการประเมินผลการใช้งานหลังการใช้ชุดฝึกทักษะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กในอายุ2ปีครับโดยการประเมินนะครับผมซึ่งอ้างอิงจากแบบฟอร์มมาตรฐานจากโรงพยาบาล ในสาขาพัฒนาการของเด็กครับ สำหรับระเบียบการทำโครงงานนะครับผมก็คือวัสดุนะครับเราก็จะมีใช้ไม้ยางพารานะครับเชือกตัวให้กำเนิดเสียงแล้วก็แผ่นยางครับ อุปกรณ์นะครับได้แก่ที่ขัดไม้เลื่อยแกะสลักค้อนตะปูแล้วก็สว่านครับ เครื่องมือนะครับผมก็คือเลื่อยวงเดือนแล้วก็แลกเกอร์ทาไม้ครับ วิธีการดำเนินงานนะครับผม อย่างแรกนะครับผมเราก็ศึกษาสรีระกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับผมและศึกษาในด้านพัฒนาการของเด็กในแต่ละด้านให้เหมาะสมครับผม ครับสอนนะครับผมเราก็นำการศึกษาที่เราศึกษาได้จากตอนแรกนะครับผมเรามาทำการออกแบบชุดฝึกทักษะในแต่ละด้านให้เหมาะสมต่อเด็กสำหรับการใช้งานจริงครับผมในด้านของการใช้งานทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับแล้วก็รวมถึงระบบประสาทและด้านสติปัญญาครับ ครับโดยด้านแรกนะครับผมก็คือด้านบนสุดนะครับผมเราจะใช้เป็นการพัฒนาการสำหรับกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับผมโดยเราจะใช้การให้เด็กกดปุ่มลงไปนะครับผมแล้วก็จะใช้หลักการของการกระดกให้มันกลับขึ้นมาครับ สอนครับผมเป็นด้านด้านข้างนะครับโดยด้านด้านข้างแรกที่เราจัดมาคือเป็นการพัฒนาด้านร่างกายกล้ามเนื้อมัดเล็กจากการหยิบกำนะครับผมโดยเราจะหยิบ ตัวลูกตุ้มครับผม โยงไปตามทางที่สีได้กำหนดไว้ครับ ครับต่อไปด้านข้างด้านที่สองนะครับผมเป็นการพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับผมจากการหยิบและกำนะครับผมแล้วกล้ามเนื้อมัดใหญ่จากการจากแขนในการยกนะครับผมซึ่งเราจะเอาตัวบล็อกนะครับใส่ให้ตรงรูปกับที่เราได้กำหนดไว้ตอนแรกครับ ด้านที่สามนะครับผมเป็นการพัฒนาการด้านร่างกายกล้ามเนื้อมัดเล็กจากการกำและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ส่วนแขนจากการดึงครับผมโดยเราจะนำหางนะครับผมที่สามารถ ยืดหยุ่นได้นะครับแล้วเมื่อดึงจะมีเสียงออกมาครับผมทำให้กำเนิดเสียงครับ อันที่สี่นะครับผมเป็น slider ball นะครับผมเป็นการพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่จากการกำและหมุนเกลียวจากด้านข้างครับและฝึกประสาทสัมผัสด้านสายตาและกล้ามเนื้อครับผมโดยอันนี้นะครับผมเราก็จะใช้หลักการเดียวกับ pinball นะครับโดยการที่เราจะหมุนเกลียวแล้วก็ให้ลูกสีแดงของขึ้นไปข้างบนสุดแล้วก็สุดท้ายมันจะไหลลงมาตามรางที่เราได้กำหนดไว้ครับซึ่งจะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็ประสาทตาควบคู่กันครับผม ครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็นำชุดฝึกทักษะหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วครับผมไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะครับแล้วก็ทดลองกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ที่ผู้เชี่ยวชาญได้จัดหาไว้ครับผมโดยใช้กลุ่มตัวอย่างอายุ 2 ปีจำนวน 50 คนครับหลังจากนั้นนะครับผมนำผลที่ได้ไปประเมินตามแบบคู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยครับ ครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผมหนึ่งนะครับนำผลที่ได้จากแบบประเมินหลังการใช้งานชุดฝึกทักษะครับผมมาวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่และสติปัญญาครับสองนะครับนำผลที่ได้จากแบบประเมินหลังการใช้ชุดฝึกทักษะนะครับผมมาเปรียบเทียบการพัฒนากับกลุ่มบุคคลที่ไม่ได้รับการใช้งานชุดฝึกทักษะครับ
ครับผมต่อไปเป็นผลการทดลองนะครับ ผลของชุดประสิทธิภาพของชุดฝึกทักษะสำหรับส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กอายุ 2 ปีในการสำหรับการใช้ชีวิตจริงครับผม สรุปผลการทดลองนะครับ ประสิทธิภาพของชุดฝึกทักษะสำหรับการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กอายุ 2 ปีครับผม ตามข้อที่ 61 66 72 แล้วก็ 80 จากแบบส่งเสริมพัฒนาการเด็กครับผม ตามลำดับพบว่ามีผลที่ได้เกณฑ์ตามมาตรฐานครับผม แล้วก็มีแนวโน้มที่พัฒนาได้ดีขึ้นครับ ซึ่งเมื่อเราไปเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพของชุดฝึกทักษะครับผมกับเครื่องพัฒนาทักษะหลาย ๆ ชิ้นนั้น พบว่าประสิทธิภาพของชุดฝึกทักษะครับผม มีแนวโน้มที่จะมากกว่าเครื่องพัฒนาการทักษะเป็นอย่างมากครับ พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ